อ้าวหันมันเงีนพี่น้องพี่น้องให้ได้เถื่อนละมากินเนื้อสักินได้เลยอันนี้ก็เป็นกินไม่ได้ตัวบ่งอันนี้ได้เลยตัเดียวมันสีขาวตันี้มันสีดำอันนี้มันแค่ตัวบ่งอยู่หนังกุ้สาโทให้ได้เลยเสียงไหนาก็ปีนเ้สาบกินกินแต่กินมาผลไมีบุญไปจุบจังไลยเทมเป้พี่น้องอาเสียงเสียงไหนแต่ไข่โอ้เอาน้ำสาบน้อยนึงอีมาจืดน้องกินเบื้องเลยเสียงจะกินตัวบ่งตัวแมงไปเลยจุ๊บปูจุ๊บปลาให้ตัเดียวมันบ่งสีขาวตันี้มันบ่งสีดำไม่ได้เสีียยงงเเสไหน บุงอยู่งในก๊กสาโท้แน่หนิเสียงจ้าพี่น้่หนิมองงี้เสียงๆหน่ะข้างในโอ้กัดตุ่มเนาะก็เลยกัดโลกัดเลอยุต่อมันซุกแล้วลมมน,ลนึงจ,งจงังนี้จืนมองี้เลยเคยกินเคยเห็นอยู่ว่าพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเมืองพี่น้องน่ะอันตัวหลวงสะโกตกตัวบุ๋งยุ่งกกสะโท้แน่เสียงตึกเสียงแต่เสียงมาเรากินเนี้ยสักกิน,น่ะลรสักกินไหนตัวก็กินไหนพีนงง่น่เฮ้ยพยานละ

กินไหนตัวก็กินไหนชตายตัวกับตายตัเรียวมันตัวสีขาวตัวนี้มันตัวสีลำมหนึ่งตัวสีดำแห้งเจีบไ,ไหมไม่ไ้ไอ้นี่ทอดกรอบกรอม,มีกมิ่งะจาี่น้อยขนยาวเม็ดอืม เตรียมล่ะก็นี่สกัดมาติ้งบาโอหนึ่งจืนเกม็ดดองไม่ใครเอาโจงไปในนี้ท้ายคลิปพี่น้องเบิ้งมันก็จะเป็นคือตัวแม่หน่ะพี่น้องอันนี้นี่คือตัวแม่เอาพขมตัวนี้นะ เพรวะากากินนี้จานตัวเป็นว่าเวลาานดวงอีตัวกากกินนี้จานตัวอืมฮืมฮ,มฮ,มฮมสุยดยอด จับตึกัคือจีนตัวแม่เนาะพี่น้อยถามมันเขาเล่าเป็นคือรักแหล่แห้งแจม๊มมังพรามีบุญจังปจิจ๊อบเสรไจมเด้พี่น้องอันนี้เนี่ยบุญบุญปิจ,จ๊อบันึ่ตจังจากไปซอสนี่ไปเห็นไหมเนี่ยแม่มาม,มนันอยู่หนังก,กุ๊กสัตว์โท กุ๊กอันนั้นก็เป็นกิน่นน้องยอดอ่อนมันมากับลาบกับหังหญ้มามันตรงมาแล้วตัแมงนวลมาจับกุนะ๊กมันนองเสียงจับพี่น้อยกินแป๊กแต่กินแป๊กแล้วสักกินหางไหลตัวกัดกินมาแต่ยูป,ปีมันกินแต่แนวแปลกๆ má xe phải xuất nong luôn sau cái hậu quan kinh tế bị mát má ít ăn sau cái hậu kinh đó là té bắt được chim năm sau té tên hiền ở chim

คือนั่นก็ฮักเจ้าพพราะว่าเออไม่ถอดยืนก๊อบก๊อบ เป็นคือตัวแมนีนม่น้อยมันเร่เรวอกินบ่งสีขาวตัวนี้กินบ่งสีดำ chết à, mình như nó pinon, nó như ba cái này, cái này nó cả cọp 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 Same with